ต้องหาตัวจับมาแก้แทนเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ ภาพใครมาครับเกมนี้โอ้โห ยังจะ PSG อะ ถ้า PSG แพ้นะ ผมวิดพื้นเลย
A few moments later.
แล้วเดี๋ยวไม่ไหว
เกก้าเลย
รออยู่
ไปดิ
โอ้ยแล้วพี่โลไปฟาดกับมันหรอก
เนี่ย
ถามจริง
เฮ้ยแล้วใช้มาเป็นตัวของ
โอ้โหจรวดบ้องข้าวหลามบ้องข้าวหลามของโต้มันใหญ่นะเว้ยบอกก่อน
แรงเกก้ามันก็เข้าคู่เข้าขากันอยู่เพราะมันตายยากนะมันจะพาไปเล่นกับไมก้าได้เยอะนะครับ
เปลี่ยนแบบคือขาด
อะไรเนี่ยโอ้ยมาข้างบนด้วย
และโดนเวทไง
เสีย
และชิปละ
รอยัลพาวเวอร์ไปเหมือนกันนะ
อ้าว
หนอนั้น
โอ้โห
แข็งนิดหน่อย
ปาดหนึ่งชุดครับ ไป
โอ้โหและโดนเวทหมดตี้
อุ้ยจ่ายฟิกเลยครับเดี๋ยวตายครับ
เอาปาดไม่โดน
ราคาบิดดาเข้าซอยนี้อุ้ยเข้าซอยนี้อันตรายซอยนี้อันตราย
ชิปละ เอา
แล้วงัดขึ้นมาก่อนแต่จะรอเล่นอยู่แต่การเป็นของแรกครับตัวของยูเซโดนไปทางฝั่งเฟิร์สวันนี้ก็แลกมาเหมือนกัน
โอ้ยซีซีมันหนาเต๋อเด้
เอาเองไม่มีอะไรเหลือแล้ว
โอ้โห แต่ปาดมาสวยอยู่
โอ้ โดนตัดเข้าไปกลางหัวใจ
โอ้โหแลกกับชีวิตของเฟิร์สวันครับ
ขอเสียงเกมหน่อย
โอ้แต่ได้2นะไม่เลวได้2วงได้2ฟิกเกอร์ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
โอ้โหเป็นเพย์ที่ไม่เลวครับ
แล้วสลับเลนมาด้วยนะครับเอา
สวยอยู่สวยอยู่
ไฮยาเตะของ
เกมนี้
เจมาเจอกับมาร์กี้นะ ล่างเป็นแอชมา ประกบคู่กับหวานนี่คือผมว่าก็กะมาประมาณนี้อยู่แล้วนะเพราะยังไง
ครับ
ทูราเมจก็ทะลุมงกุฎอยู่แล้วนะ
มันปาดโดนนะครับ แล้วมันก็ไม่มีปัญหาในการเจอโจ๊กนะเฉยๆมันก็ยืนตะคุ่มในพุ่มหญ้าเนี่ยรอดูดโซอิเตอร์แล้ว
แมว
โอ้
แค่นี้ครับนะไม่โดนก็เข้าหุ้มนมหญ้าต่อ
ย
เล่นระยะไป
ครับและแน่นอนต้องการรับด้วย
ดา PSG คือไอ้เจ้าดา PSG นี่คือแบบระดับ
ต้องระวังตัว พอ
เขาเรียกว่าอะไรระดับ all in น่ะเข้าใจไหมปะ
พุ่มนะครับ
เสีย
ระดับแบบว่ามี
ไป2
ถ้าอยู่บนโต๊ะ
เป็น
ก็คือแบบ all in น่ะแบบ
ก็จะมาเป็น
all in อย่างเงี้ย
บัฟนะ
คือมันแบบ
ถือว่าเป็นโซน
โอกาสแพ้นี่คือแบบ
ด้วย
ต่อย
น่าจะน้อยกว่า 0.1% น่ะ
แน่นอน ตอนนต่อยแน่นอน
ชิบหายแล้วแพ้ป่ะวันนี้
โอ้โหฟังปับ
มาเอาดัสเลเยอร์ก่อน
เห็นว่ามันก็ไม่ได้เบานะคุณ
แล้วเต่าเอ็ก
โอ้โหแล้วไปการ
รอยัลพาวเวอร์ก็เล่นเยอะ
เอา
ได้ ต้องลดความบ้าง
ไอ้หนอนชาเขียวตัวนี้มันถึงยากขนาดนี้วะเนี่ย
มาก่อนเดินขึ้นหน้าฟอเรสซองมางัดไปหนึ่งทีเดินหนีแล้วปั่นสดรถเชี่ยวเบอร์ทวง
ปับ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 
ยอมเฟกเกอร์เลยครับยูเซไม่อยู่ด้วยนะครับ ด้านหน้าเขาเพฮาปาปิ้งเลยครับตรงนั้น
ทำไมมันถึงดูเอา
แล้วแอด ด้านล่างไปโดนลุมสกับยำเท้าช็อกมาแต่รอ
ยากๆอย่างนี้ต้องโอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โดน
อะไรอ่ะ
ด้วยเอาวิ
แล้วมาทางนั้นได้ยังไงอ่ะ
ไก่
ตีแล้ว
มองข้าวหลามโอ้ยมองข้าวหลามโต้
ไว้ดื้อ สวนแรง
ถามจริง
โอ้แล้วตามซะด้วยครับ คืออย่าลืมว่าโลกมันมีไอรอนบอดี้ของตัวเองครับ โอ้โหเวลาจะมาเจอโซซีซีอะไรมันไม่ได้นะ ฮะมันไม่ได้นะมันต้องล็อกผมนะครับ
มันตามไปได้ยังไงอ่ะ ชิปละ
โอ้โหแล้วตามไปแบบถึงเนื้อถึงตัว
ใช่เมื่อกี้บางทีจะออกไม่ป้อมยิงเพื่อเกิดใหม่เลยเนี่ย
ชิปละจริง
เมื่อกี้เลือดไม่มีแล้ว
<laughs> จะไม่ต้องกลับบ้านใช่ไหม อ่ะฟาร์มต่อหวานเจี๊ยบ เห็นว่ามันก็ไม่ได้ช้านะมันแรงอุ้ยโดน
ชิปแล้ว
ทุบเบรก ที่แบบส่วนตัวแล้วยิงเลยโอ้โหนอนัน
ว่า
กูถามจริง
อยู่ในพุ่มไม่บอกใครเจอ2เข้าไปไงถอยไม่ได้พอเล่นซองแต่คิม
โอ้ย แตก
โอ้โห
stack 5นะคิม stack 5นะ damage ไม่พอนะครับเฟิร์สซอง
เจอเองจำครับผม โอ้โหแล้ว damage
ชิปละ
เอาแล้วด้านบนโซโล่
เบิร์ดโอ้ย solo kill ครับโอ้ปา กี้
solo queue บักกี้ solo queue อีก
เนี่ยเจอคนญี่ปุ่นเล่นงานนะครับ เรียวมา <laughs> ตอนนั้นนี่คิกคักแล้ว
คนญี่ปุ่นร้องไห้ฮายาเตะร้องเอื้อ
ไอ้ยะเท
อารากิไป อ่ะอุ้ยมุมนี้
ว้าว โอ้โหแล้วคนละจองคนละย่า
ที่รอ
โอ้โหจัด
มาไหม
โอ้โหยังไงก็
เสิร์ฟ
มาไหม
ตาย พูดยังไงก็ตาย
ใต้เท้าขึ้นทันไหมไอ้ชึบปุ๊บไอ้เหี้ยจังหวะเด้งโอ้โห
โอ้โห สวยสวย
แหมซิกเซน
ทำดีทำดี
ทันอยู่
อายาเตะเมื่อกี้พูดเลยไฮยา
ทำดีน้องทำดี
ยาก ครับแม่แต่เกือบไปนะหลงหน่อยนี่โดนแน่
ชิปละ
Not today วันวันเคบอก
ทุบอุ้ยแรงแรง
นี่แน่ขยโยกไปโอ้โหแล้วจะมาถอยกลับมารีเซ็ตบูบัฟไปก่อนครับตรงนี้
เชื่อดูผมบอกเลยนะถ้า PSG แพ้วิโลป่านี่น่าจะโดนร้อยลูกบวชเลยนะเนี่ย
ยังอยู่ต่อนะอยู่ต่อนะไม่ไปไหนนะ อามอนพี
นะคือแค่คุณตีวิโลเป็นป่าเบิร์ดกายภาพตัวหนึ่ง
ไอเนี้ยมันสนุกกับทีมที่เล่นนะเว้ยแต่ว่ามัน
แค่เบิร์ดช้า
ไม่สนุกกับทีมที่โดนนะเว้ย
แต่ว่ามันแต่ละหมัดถ้ามันโดนเต็ม
เจ๊ อาญานาคอส
อ้วกเลยนะครับ
อาญานาคอสยูเอ
มันจะ
แล้วแพ้วิโลป่านี่ผมบอกเลยนี่
กระเด้ง กระเด้งกระดิก แล้วตุ๊บตุ๊บตุ๊บแบบ
ยับ เยินเลย
โอ้แล้วดูอะยังเดินขึ้นหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนแอสด้านล่างทำหน้าที่ในการรับแต่โอ้โหเจอ2ครับไหวปะเนี่ยจาน
ชุมเฮแล้วโดดช็อกไปแล้วด้วยนะ
ได้
หมวนตีป้อมก่อนตีแล้วไถแม่ไถออกป้อมมานี่มันเล่นก่อนแล้วได้
นั่นไง
tower ไปแล้วบอกเลยว่า
บองข้าวหลามโอ้โหไม่ฟิกไปโดนบองข้าวหลามยัดเข้าปาก
จะทำจะไป ปากแต่ว่า
damage มันออกมา
ชิบหายละ
นะครับแล้วเขามาเกาตรงกลางครับตรงนี้
ชิปละจริง
แต่เหมือนเดิมคิม stack 5มืดมาโอ้ย
อ๋อ
สดชื่น
โอ้
สดชื่นเหมือนยืนบนไหล่เขา
ย
พืด นี่ไง
เหมือนแบบ
จงรับคันของข้า
บิงเข้าไปแล้วแบบคอข้าวหลามหน่อยอย่างเงี้ยเมื่อกี้ หัวจะปวด
ส่วนด้านบนที่ปล่อย 1-1
ข้าวหลามเต็มหน้าไง
นะครับตอนนี้มันเกครับแต่อีกไม่นานจะไม่ 1-1 แล้วเดี๋ยวมันจะไหลขึ้นมาครับโอ้โหแล้วโซนเลย นี่ครับเรียวมะโซน ยิ่งกว่า friend zone ซะอีก นะครับยืนดูไป
ไล่ไม่ให้นะไม่ให้เข้ามายุ่งเลย
แล้วทีนี้การเดินเกมของฝั่ง PSG จะกลายเป็นแบบเดินไม่ได้เลยนะครับโดนปั่นโดนปั่นเจอมาแกก้ารัวๆครับนี่ครับพ่อเลี้ยงคิม
โอ้ยแล้วเงินห่าง 3,000
จะปาดแต่ว่าคิมเซพิเชอร์คิมบอก
5 นาทีเงินห่าง 3,000
ผมมากๆเลย
พี่จะเข้าไหมอ่ะ
ไม่ใช่เรื่องตลกนะเนี่ยจริง
พี่จะเอาก็เข้ามา แล้วด้วยความที่เป็นอาญาโลมด้วยนะคือกลายเป็นว่าเลนมันรั่วแล้วนะตอนนี้ เลนรั่วไปเลยครับโดนเจาะเลนทีละเลนสองเลนนะ
โอ้โห นาคอที่ไม่ได้สัมผัสบูเลยสักตัวเดียว
ชักจะไหลชักจะรั่ว
นาคอสที่ไม่
ขวา
ได้สัมผัสถึงรสชาติบู
ตันได้ดีนะโอ้ยตรงกลางเลยกับคลิปอยู่แล้วนี่แต่ทู damage
โอ้ โห โห
ยิงอยู่
โอ้โห
แต่ stack 5
สวยสวย
แล้วขากลับตัวของเต่าเอ็ก
สวยน้อง
เอา
โดดออกมาไถเสิร์ฟขึ้นโต๊ะแต่ว่ามีผู้เล่นคนที่6โอ้โห
สวย
โอ้ยขอบคุณครับ
โอ้โห
โอ้เป็นโซลากอน
สันเพชรทาเกเลียน
เลี้ยงมังกรซะแล้ว
ครับผม
เดินเกมกันไม่หยุดเลยครับแต่ว่าพื้นที่ของพีทียังคงโดนปิดอยู่นะครับแต่ยังดีที่ได้สกอร์กลับมาบ้างครับ ลดความกดดันของ bacontime ได้ไปสักหน่อยฮะ
มาเล่นกันครับ เปิดมาเจอหน้ามาร์กี้ 2-3 คนมีอาญาขึ้นขี่อยู่
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โดนหนีมาก่อนก่อนติดโอ้โหแล้วเจ็บ
โอ้โห โอ้โห
แล้วเจ็บนะเฟิร์สวันเจ็บนะมาร์กี้ตัวนี้ตายไปก่อนแล้วเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดออกได้หรือเปล่าตัวของหมูหวานเจอม็อบก่อนแล้ว
โอ้โห เอาโตฟิกเข้ามา โตฟิกเข้ามาบอกข้าวหลามไหมครับข้าวหลาม
ทีฟิกไปแล้วนะครับไม่งั้นจะเกิด
เฮ้ย
ข้าวหลามบ้องใหญ่ๆ
จังหวะย่อ
ทีดักซอยหน้า มาไหม
โอ้ยแล้วทำไมมันฟาร์มแรงขนาดนั้นวะ
1 2เอาแล้ว
โอ
เอ้า
แม่จะมา
้ติดคือ
skill 2ติด
ติดคือ
คือใหญ่มันเหลี่ยมหนา
นะกลับไปครับตรงนี้ไม่ได้กลับไปฮะ แต่ตรงกลางไหลไปแล้วนะครับ tower เริ่มที่จะโดนกดดันหนักข้อมากขึ้นครับ โอ้แล้วด้วยความที่มีมาเฮก้าเทนแล้วก็แบบวิโรในตัวที่มันแบบ
โอ้โห
จะต้องมาโฟกัสอยู่ว่า
เจ้า วิโลที่ไหนฟาร์มเร็วกว่านาคอสวะได้ใช่วิโลเงินนำนาคอสเฉย
กลายว่าคนอื่นก็ได้ space แบบเดียวกันนะ
เงินนำนาคอสอาญาเฉยอย่างวะดิ
นี่นะครับคุมต่อครับต่อเนื่องต่อเนื่อง
โอ้โหแล้วนาคอสที่ไม่ได้สัมผัสบูเลยแม้แต่ตัวเดียว
มาไม่จะเอาบูบัฟ
เอ้ยได้แล้ว
ตรงนี้แหมเฟิร์สบันบอกเฮ้ยไม่ให้หรอกบูบัฟของฉันเอ้ยแต่บอลมันเค
โอ้โหมันฟาดป้อมทีละพัน
จะเอา
ตีป้อม
มาเนี่ย
กา
อย่างเดียวเคาะ
โอ้
โก
โอ
อย่านะอ้
คูด้วย
ย
ย่านะในสไลด์นะ
อย่า
อย่าเด้ออย่าเด้อสูเด้อ
เชื่อมันฟาดป้อมแรงมากเลยนะเนี่ยวิโรเนี่ย
จะเอาเด้อ นี่ยังไงล่ะของคอย
ขู่ดังป้อ
ยิ่งกว่างูโอ้โหคนจงอาง เฮ้ยจังหวะมาแล้วครับคนสามดาบครับมาหลอกกลายเป็นโลโลอาโซโล
เชี่ยไม่ใช่เรื่องตลกนะเนี่ ย
สามดาบมาแล้ว โอ้ โอ้คนสามดาบ ผมไม่ได้พูดเล่น
ครับผม
มาจริง
เร่ง damage หน่อยแอชบอกไม่ไหวจริง
โอ้ยสี่ดาบต้องมา
แต่แล้วมัน
แค่2 ไม่พอ
วิโร มัน
จัดไป3
ตะไอเขาเรียกว่าอะไรเลือดมันหมดมันก็แค่คุกเข่าลงไปอะเด็ก พอมันล้มแล้วเฮ้อคุกเข่าแป๊บ แล้วเพื่อนก็วิ่งมาเหยียบอะไรอย่างเงี้ย
วีโดเทรดนิ่งๆอย่างนี้แอคมาเรื่อยๆนะ
และ damage
ปาดปาดปาดเจ็บเจ็บอุ้ยแรง
PG ตอนนี้นี่ จนอยู่ไงประเด็น
ปัดอุ้ย
อุ้ย
damage ขาดอยู่หน่อยนึง
แล้วฟิกเกอร์มาป่าแล้วพุ่มหมูหวานก็มีมาร์กี้รออยู่
การถอยไปครับ เวนหน้า มีสลิเยอะแล้วเล่นอยู่อิสราเอลโอ้ยเจ็บมากๆแต่ว่าขึ้นขี่มาได้ก่อนตัวของมาร์กี้เดินถอยไปแต่ว่าโดนขยโยกเข้าไปใต้ป้อม
หูย หูย โอ้โหสวย
ข้างหลัง
แอสด้านหลังโดนเดินตามมาว่าพีโอ้โหติดหายเลย
เฮ้ย มันฟาดแรงจังวะ
มีเลือดดราก้อนโคตาระแดง
แล้วโดนปิด
แล้วอันติยังมีอยู่แอส
แล้วโดนปิดแบบชิบหาย โอ
ขอดู
เรียบร้อย
้ย uppercut
เฮ้ยมันมา
โอ้โหมาแล้วพลังแห่ง
uppercut ที่หายไปเลย
วอริเออร์กดตัวแข็งมายังไม่โดนม็อบสำหรับหมูหวานแต่ว่าคิวเซโดนไปแล้วเสกเลือดตัวเองขึ้นมาเด้งเลือดก่อนแล้ววอลเลย์มันเกติดอยู่กลางแล้ว
โอ้โห
โอ้
ออกไม่ได้ตายเหมือนกันด้านหน้าเฟิร์สวันมาเจอตัวของเต๋าแล้วดูตกแล้ว
มันแรงจังอ่ะชิบหายละ
เหลือเกิน
คุณเห็นเด้ง
ชิปแล้วดิ
ตอนที่เขาควงไปใส่ทีละตัวปะล่ะ
โอ
คุณเห็นเลือดที่มันยุบลงไปไหม
้
นะฮะคุณตลกเวลาที่เขาออกมานะแต่คุณต้องเสียน้ำตา
ชิปละ อันนี้ชิปละจริง เงินห่าง5,000อันนี้ไม่ใช่เรื่องตลก
และนี่คือพลังแห่ง212
วีโร่
Warrior
ทุบ
โอ้โห
ดูโอ้ย
โว้
ปัก
โอ้โห
What the fuck
เน้น
โอ้โห โดนทุบทีแบบโอ้โหนึกว่าจ้องหน้าด้วยเขา
เชื่อผมบอกเลยมันไม่ใช่เรื่องตลกนะเนี่ยไอ้เจ้าแพ้วิโร่เนี่ยผมบอกเลยมันไม่ใช่เรื่องตลกจริง
บอกเลยว่า
บิลโซลิเวอร์ออมนิ นี่ไงเบิร์ด
ลด cooldown 3ชิ้นเนี่ย
รัวเลยว่ะ
skill 1เนี่ย cooldown แทบจะเป็นศูนย์นะ
มันจะตีรัวๆนะมันจะสไลด์รัวๆ
มันจะ stun รัวๆแล้วหรือว่าชิ้นที่3มันมีสไลด์ขึ้นไปข้างหน้าหน่อยหนึ่งด้วยนะเป็นเหมือนแบบกึ่งๆ
วืด
auto hit แล้วแบบว่าดูดเข้าไปหาฝั่งตรงข้ามนะครับ
โอ้โห
อู้เจ็บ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 
ลำอุ้ย
เอ้ยแน่ จะคืบ
ถอยสไลด์ขึ้นหน้าเดินถอยหลัง
พี่หมีบอกทีมไหนแพ้จะวิดพื้นนะเบคอนครับ ผมบอกแล้วถ้าเบคอนแพ้นี่วิดพื้นเลย
ถ้ามองเรื่องการเงินก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับแต่ว่าจริงประมาท team fight ของ PSG ไม่ได้นะเพราะ damage ก็มีอยู่นะครับจังหวะในการโดดป่าตัวสำคัญก็ยังถือว่าอันตรายครับ
แต่สู้ไปสู้มาเนี่ย การเงินน้ำมันพีหมูหวาน ไปไกลเหมือนกันเนี่ย
รวยน่ะ
โอ้โห
ใช่
8,400
คนอื่นเขาก็บวกกันไปแต่วีโร่เมื่อกี้ก็กินสกอร์ไปเนี่ยคือ5 สกอร์ด้วยนะคือเก็บ
เงิน 8,400นะคอนเงิน 6,000 จะหลุด
skill เก็บสกอร์เงินมาจากการ kill เนี่ยล้วนๆเลย
ไม่ไหวอะเด็
ไอ้ฟาร์มมันก็มาเยอะนะฟาร์มคนด้วยครับ
ถ้ากล้ามโตอะนักชาวบ้านกล้ามโต
ส่วนเมื่อวานนี่นั่นเหมือนกันแหละนะครับ โจ๊กเกอร์ครับฟาร์มคนมาครับ
เอาไม่ใช่เหรอไม่ใช่เบคอนเหรอเฮ้ยผมอยู่เบคอนผมก็ต้องเชียร์เบคอนอยู่แล้วเนี่ยใครจะมาเชียร์โอ้ถ้า PSG
อาญาเข้าแบบมี barrier บนหัว แล้วโดนวีโร่ทุบที่แบบ
ถ้า PSG แพ้ผมวิดพื้นเลยไม่มีผมอยู่เบคอนผมก็ต้องเชียร์เบคอนดี
รวบเลยอ่ะ
ฟังอะไรผิดหรือเปล่า
บอกเลยคืนนี้ถ้าเกมนี้เป็นของ bacontime สั่นสะเทือนแน่
หมายถึงอะไรฮะแรงป่ะ
แรงแน่นอน
ว้าวนะโปรดอ่านคำเตือนบนฉลากก่อนใช้งานทุกครั้งนะฮะ
ครับผม สามไปโดดมาโอ้จัด
โหยมาไง
ช็อต
โหเอา
ชุดใหญ่เต่าเอ็กต้องตายแถมไม่รอดแน่คนเล่นเทแต่รอด
แล้วทำไ
โอ้ยรอดครับ
มถึง ซีซีไม่ตรงกันขนาดนั้นเล่า
ห้อยพระดี ภาพเมื่อกี้จังหวะ combo มาเลยนะโหยืนกันเป็นกลุ่มแบบเกาะติดกันเป็นพืช
ใช่ โอเค ขึ้นหน้ามาก่อนเวทตัว
โหแบบ combo แบบ wombo combo อะ
ที่ออก ไป
wombo combo ที่แบบกดสูตรไม่ติดอะ
แคมควงซ้อมเวียงกวาด
ซ้อมซ้อม
ซ้อมเวียงกวาดถ้าตัวบางๆมันไหลมานี่ผมพูดเลยนะว่าหนึ่งชุด
ซ้อม
โอ้โหวิโลตอนนี้คือแรงมากเลยครับแรงแบบแรงแรงแรงแบบแรงชิบหายเลยเนี่ย
ไปนะซ้อมนานมาก <laughs> ซ้อมนานจัดๆไม่มีใครผ่านมาเลยนะครับ
ตีเล่น
วันก็ไปเกาะอีกหนึ่งเดียวครับตีป้อมบนแล้วเรียบร้อย มังกรไปโอ้แล้วปกติก็แรงอยู่แล้วด้วยนะพอมีมังกรที่ซีดเลยนะครับ
สองบัฟนะ
โดยเฉพาะ
เต่า
โหดาบคี
โจ๊กเกอร์
เอ็ก
โอมิ
แอสกับเบคอนเค
สเปียร์ลองกินุสแล้วก็
ที่รับเล่นบนอยู่
ของป่า
การที่เขาเจอค่าเทนี่ยากมากเลยนะใช้เวลานานจัดเลยนะ
เชื่อแล้วตบติดคีทีนี่แบบ ยิ่งกว่าไอสัตว์ทะเลเขาเรียกอะไรราชาทะเลตบหัวไซตามะอีกแล้วเนี่ย
ไปครับ คือเป็นสภาวะที่เทนชอบเพราะว่ามีตัวพร้อมเล่น
หัวสั่นแบบอย่างนั้นเลยอะ
ค่าวิโร่อย่างเงี้ยนะครับ
อย่างนั้นเลยอะ
หนาเดินเล่นด้วยอะไรเงี้ยเทนชอบนะแบบแรกต้องแทงคนเดียวอ่ะ
PSG CC หนักมากเลยตอนนี้ damage ไม่มีอะดิครับ damage ตอนนี้ PSG ไม่มีเลยอะ
งั้นเหรอ
นาคอนเงินตามวิโร่ 2,000 เนี่ยคิดดูแล้วกัน
นะครับ
ความแรงนี้จะไปหยุดที่ตรงไหน
<laughs>
ผมว่าชิ้นสุดท้ายไม่ใช่เกาะเกิดด้วย
ดาบแดง
ทรงนี้เพราะว่าเรามีเกาะเกิดเป็นแพสซีฟติดตัว
โอ้โหนี่มันคอมโบอัญมณีนี่นะ เก็บเสร็จปุ๊บนี่ข้าขออัญเชิญเอ็กโซเดีย
เอ็กซ์เดีย
เคาะตัวบางทีเดียวผมว่าคว่ำ <laughs> ทีสองทีอ่ะ
พี่ซันกับพี่วินไม่ใช่พี่ซันกับพี่วินก็น่าจะอยู่ในยุคผมอะ
แอส มาจากหน้าตรง แต่ด้านบนมาร์กี้โดนไล่อยู่จากทางฝั่งของเฟิร์สวันเดินตามมากะ
เอ็กซ์เดีย เอาละมาไง
ว่าต้องได้แน่ๆตัวนี้แต่เลือดหายไป
หุย
มันดิ้น
หลายข้อจังหวะมันดิ้นมันยังไม่ตายโอ้โห
แต่เชิง โอ้โห
โอ้ย
สวย
สวย
ข้างล่าง
เกิน
สวยแล้วน้อง
เข้าเฉยๆนะน่าจะ
<laughs> โอ้โหแล้วมันโอ้โหมันตีป้อมสดเลยเนี่ยแล้วถ้ามันเกินไปปะเนี่ย
ได้ยันป้อมในเลยเหรอโอ้โห แล้วคีบกลางมาด้วย
โอ้ย
รอเล่นอยู่
ไหวไหม
โอ้โหไม่มีใครเคลียร์ป้อม
จังหวะยิงมีรถหนึ่งคัน
บ้าน
โอ้โหไม่มีใครเคลียร์
แล้วยิงหนึ่งทีเรียบร้อยคีบด้านบนมาก็จริงแต่ว่า
creep เลยไม่ใช่มีเคลียร์ใครเคลียร์ป้อมคืออะไรวะน่ะ
ได้ป้อมด้านในยังไงก็คุ้มกว่าครับเป็นข้อทาง
เอา
แล้วหมูขึ้นได้ไปแล้วโดนตายเลย
เฮ้ย
โอ้โห
และตัวของหมูหวานหลบมาสุดท้ายไม่ไหวอยู่ดี
ถามจริง
เปิดบัตรไปสุด
ทีมเซนเซอยู่ท่ามกลางวงล้อม
เฮ้ยตรงวับตรงวับ
หันซ้ายหันขวาเต่าเอ็กมาไล่ทางฝั่งวาเลสบันเจ
เอ้ย
เฮ้ย
แล้วจะวาร์ปตรงนี้เดินถอยมาได้ก่อนแอชจะตายทีมเซนเจเล่นอยู่ stack ขึ้น5 เเสิร์ฟขึ้น
เอามาหลอกสู้คิมไม่ได้ เอาเทนจิ้มตูด
ทางฝั่งวาเลสบันเจโดนบล็อกแล้ว support ไล่ฆ่า
หายาแตกอีกปะเนี่ย
carry อย่างนั้นหรือ
อายา
เปล่ามันไม่ใช่หรือเปล่า social distancing ก่อนโอ้โห
ออกไป
แต่โดนไล่ออกไป
วะวีโร่กำลังมา
ยา อ๋อ ไม
อันนี้คือมอ่บแหละนะครับมอบแล้ว
ไม่ไหวแล้วไหลไปไกลมากเลย
ไม่ไหวแล้ว โอ้โหเราเดินผ่านกันมาไวมาก
ไอ้จะ damage หายาสู้ไม่ได้
เดินผ่านกันมาอย่างพยายามสุดฤทธิ์แล้ววันนี้โดนเก
จะหลุด
โอ้โหแล้วไปสดๆเลยครับตอนนี้ครับสำหรับทางด้านตัวของเบคอนไทม์ครับหลักๆเลยคือกลายเป็นว่า
ชิปละ
PSG อ่ะมันมีเขามีหลายตัวมากที่ต้องโฟกัสนะครับ แล้วมันเหมือนแบบ <laughs> จะจ่าย damage แต่ละตัวกว่าจะฆ่าใครได้ที่ใช้เวลาจัดๆนะครับ แล้วไอ้คนที่ฟรีด้านหลังนี่เพลินเลยนะครับเพลินเลยโจ๊กเกอร์นะครับ โอ้เพลินจัดๆ
เชื่อมันจะไปรอดจริงเหรอวะ
เงินนำอยู่
เชื่ออาญานาคอสนะเว้ยตัวที่โกงที่สุดในการแข่งขันแล้วเนี่ย
ดูนะครับรอดูตอนที่เขามือมาแตะตัว วีโร่มือแตะตัวหนึ่งคน
อาญานาคอสนี่คือคู่ที่แบบ
อยากเห็น moment นั้น
โคตรจะขี้โกงเลยนะเว้ย
โอ้โลก
เชื่อไม่รอดจริงดิ
เดือดจัดเลยครับฟอร์ตี้รีเวนแล้วครับกิม เซนเซ ฝันร้ายมาหรอก
แอชนี่ ส่วนแอชนี่การันตีของหวานจริงๆครับพี่
เราอะตะคิวอะไรเฮ้ย
ผมมีเคียวแล้วพี่มีอะไร
ยังไม่จบเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพ
พี่มีวีโร่พี่มีขวาน
อย่าเพิ่งนับศพมีมาร์ค
เวฟรอก่อนที่จะ15ทีตัวของเฟิร์สวันกับเซนดิวก็ไปทำด้านล่างอยู่ครับ
เป็นการแข่งขันที่นักแข่งไม่ผมบอกให้อะไรรู้ป่ะ
ตัดเวฟไป
ไม่ต้อง
ผมบอกให้อะไรรู้ป่ะคือถึงแม้ว่ามันจะเป็นตัวมีมนะเว้ย
ทำไมพอทีไรต้องมามองหน้าในห้อง
ผมบอกอะไรให้นะถึงแม้ว่ามันจะเป็นตัวมีมนะ
ไม่ นะครับ
แต่ผมบอกเลยว่า PSG ไม่สนุกนะ
โอเคนะครับเดี๋ยวรอกันสักครู่หนึ่งนะครับผม
ถึงแม้ว่าแบบ PSG จะแบบ
ถือว่าได้พักผ่อนแล้วก็รับ
ไอ้ก็แบบ
สดับรับฟังบารมีของพ่อวีโร่
มันไม่ถึงแม้ว่า
นะครับผม
พลิกนี้แบบมันจะไม่มีผลอะไรแล้วอะแต่คือแบบ
ก็จะบอกให้ว่า มัน
ถ้าการที่หยิบนาคอสอาญามาแล้วมาเจอกับวิโร่ในแข่งอะ
คุณอาจจะไม่ค่อยได้เจอนะสิ
และถ้าสมมติแพ้ขึ้นมานี่หนักจริงนะเนี่ย
วีโร่
คือมัน
ปลื้มใจ
นักแข่งอาจจะแบบเอ้ยก็ชิวๆแบบไม่ได้เล่นอะไรแต่คือแบบ
มาก ความรุนแรง
คนไอ้พวกแบบ
ของวีโร่
โค้ชช่องแชทนี่คือแบบ
นี่แหละเข้ามาแบบไม่เอา
ยับผมบอกเลยว่าใส่ยับ
มันแรงเว้ย พูดเลยนะครับ
คือ damage รุ่น
แต่ประเด็นคือชายคนนี้ไอ้หนุ่มคนนี้ มันเป็นคนตรงไปตรงมา
ครับผม
มันจะโดนมันจะคือนักแข่งอาจจะไม่ได้คิดอะไรไงแบบว่าก็หยิบมาเป็นคอนเทนต์แบบสนุกสนุกอะแต่คือ
ไอ้หนุ่มคนนี้ตรงไปตรงมา มันเดินมาบอกเฮ้ยเอา
ผมบอกเลยนะ
มันบอกไอ้นี้เลยไอ้หนุ่มที่แบบต้องการที่จะดวลกับทุกคน
ไอช่องแชทเนี่ยไอช่องแชทไอโค้ดเนี่ยยับจริง
เอา เป็นขวานใหญ่นะ
การดวลแบบลูกผู้ชาย ที่ไม่ใช่เจนเนอร์แมนเว
ประเด็นคือไอ้วีโร่บิวเนี้ย มันลบตัวบางนะผมพูดเลยมันทำให้ตัวบางหายไปเลยนะครับ
คือบิวมาคือถ้าปิดตามองแค่ item เนี่ยเฮ้ยนาคอสนี่นะ
เฮ้ย
<laughs> พอเปิดมาดู
เอ๊ะกล้ามันใหญ่แปลกๆทำไมไอ้นาคอสมันมี
เอ๊ะ
skin ชุดขาวด้วยเหรอ
ไม่นาคอส
มันมีขวาน มันผ้าโพกหัวมาด้วย นะครับโอ้ไอ้หนุ่มคนนี้
ขับค้นหานาคอสเปิดหน้ากาก
เฮ้ย
ไม่มีดูดวงแล้วโชคอย่างโชควันนี้ได้ไอ้นี่ครับ
นี่ไม่เป็นคอนเทนต์แล้วเหรอ โอ้ยเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของฉันวันนี้
God of Luck ครับ คุณมีโชคแบบ 100%
นะครับแล้วอย่างว่าแหละครับวิธีในการจ่าย
นะครับผม
damage ของ PSG อ่ะคือไม่ใช่เขาเบานะแต่ว่าเขาต้องใช้เวลานานประมาณหนึ่งเลยในการที่จะล้มใครสักคน นะครับ
คือเหมือนแบบมันหาแบบตั้งโซนแบบมาให้แอชโดดเพื่อมาเล่นในมุมแคบๆอะไรเงี้ยมันไม่ได้
พี่บีไม่มาดูหลายวันโค้ชช่องแชทหลักคือเกินไปมากเลยผมโคตรเกลียด
กระจายอ่ะ แล้วพอมันกระจัดกระจายปุ๊บเหมือนเป็นไปไม่ทันซีหนากว่าแต่ว่าเขาตัวเยอะกว่ามันคือแบบหา
ผมโคตรเกลียดไอ ช่องแชทใน เพจไอเขาเรียกอะไรใน
ง่ายกว่าครับ
ช่อง Official เลยครับ
ล่างรอเลยครับ PSG
แชทแม่งแบบ
ตอนนี้ผมว่า PSG พยายามจะเล่นจังหวะให้มีเวลาก่อนเพราะอย่างน้อยคือเขาก็ต้องการตัวขึ้นมานะแต่ตอนนี้ช็อตบังคับไฟมาแล้วครับกอสเยอร์แล้วมาแล้วดาบแดงตามคำทำนายเกาะเกิดไม่ต้องอย่างพี่มีเองน้อง
อย่าไปอ่านนะถ้าแม่งเป็นแบบ มลพิษทางสายตาจัดๆอะ มาหลอกถึงขั้นออกเคียวอะ
ขอแค่เพื่อนๆดึงผมเดี๋ยวผมลุก
ไม่งั้นบ้านหลอกมันจะโดนแบบ
ไวเลย
uppercut อะ
ไวกว่าเกาะเกิดอีก
ตูมแล้วคือแบบ
นะเพราะผมคุกเข่าเนี่ย
ชีวิตนี่คือแบบอยู่ไม่ได้อะมาหลอกยังอยู่ไม่ได้อะตอนนี้มันรวยไง
ล้มเลยนะแม่
ถ้าวิโร่ไม่รวยคือมันแบบมันเป็นขนมกรุบไป
ชามนะข้าวเก็บชาม
อันนี้วิโร่รวยจัดนะครับผม
ล้างจานเลย
ไปงานวันที่ 1-2 ไม่ไปค่ะไป2 วันเลยครับเจอได้ที่บูธนะครับผม
หวานมีเกาะเกิดแล้วเดชิวไปยืนอยู่ใกล้ๆกับแอชนะครับ แอชของกัน
มีก๊อตให้ลุ้นเหรออันที่ ได้อยู่ถ้า wombo combo สวยๆได้อยู่แต่
แต่จะดูภาพสิ
อิลูเมียน่าจะมาเกมนี้มากกว่าวะ
โอเค
ยูเอะมาเกมนี้แม่ง
หุ่นกับเยี่ยมฮะ
ขาดซีซียังไงชอบกล
ขอบูหน่อย เหมือนเขาจะรอดูอยู่นะ
ถ้าอิลูเมียมาแบบอิลูเมียเปิดมาหลอกกระโดดอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโอ้
ดูจังหวะอยู่ คนจะแอบปั๊มนะครับเหมือนไม่เห็นวิโรนี่แหละวิโรไปไหน
มันดูแบบ wombo combo อะ
เฮ้ยเปิดเกาะได้เปรียบแม่แอชตัวนี้เลือดหายไปหลายข้อ
โอ้ย แล้วบ้องข้าวหลาม
หรือเปล่าเมื่อกี้
ไม่ใช่บ้องข้าวหลามเขาเรียกว่าอะไรเตะของโต้มันแรงจังอะ
เข้าไอ้แต่มาร์กี้ตะล่อมมาแล้วตะล่อมมาแล้วเดิน
โห
มาแล้ว
มาขึ้นซอยหน้าแอชบอกว่าโอ้ยใจมันไม่ด้านพอต้อง
ชิบละ
flicker หนีจริงพี่ โอ้ยังไม่อยาก skill ด้วยมาร์กี้ขู่อย่างเดียว
เฮ้ย ใจเย็นจริงๆ
แอดเอิร์ธแอดเอิร์ธต้องกลับแอด เลือดขนาดนั้นแอดเล่นต่อไปได้
ไปครับค่อยๆคุมจังหวะกันไปนะฮะ
ตัวของแอชยังไงก็ต้องกลับ
แต่เจ็บอะเนาะด้วยความเป็นมาหลอกแล้วเสียตัวของ flicker ไปแล้วด้วยนะครับเฟิร์สวันมาฮะก่อเกิด
ใช่ ทำไมรีบเปิดด้วยเนาะ
แล้วประเด็นคือตอนนี้วิโร่มัน1-1 สู้นาคอสได้ไง
ไม่เย็นค่อยๆดู
มันไป split ได้อะตัว split แม่ง โอ้ยดาบ 200ชาว
เอ๊ะ
อุ้ยเกอร์ไวต้องไวเลยเดี๋ยวไอ้เนี่ยถ้าเข้าผิดนะมันรับ
บ้านพกดาบ
มารอบ
หวานรอแล้ว
เอา
สองรอบสองแต่ว่า
โอ้โหย
ด้านขวามาตรงนี้
อย่า เพิ่ง
เสียไปครึ่งหลอด
วัดพีอย่าเพิ่งใจเย็นป้อน
แล้วกดวิกมาก่อนมากี้โดดหนีมาหนึ่งที
หูยแรงอยู่นะแรงอยู่นะบอกก่อน
ทำเป็นเล่น
ไปเล่นไปนะ
ทำเป็นเล่น
คือเมื่อกี้ไม่ได้เคาะนะ เมื่อกี้ไม่ได้เคาะนะคือถอยไปเลยคืออย่าลืมว่าวิโรมันก็ไม่ได้มีความหนาธรรมชาตินะครับ
เขา full damage
ใช่ว่าบิฟ full damage
ผมว่า เหอรูนไม่
full ดามอะ
มาแบบว่า เคาะทีนี่คือ
ตัวสุดอะ
เหงือกต้องสั่น
อุ้ย ฟันปลอมหลุดเลยอะ แม้แต่อย่างที่เห็นครับว่า damage ของ PSG เข้ามาแล้วนะครับ ทำไปเล่นไปนะครับ ว่าไฮเตะก็แรงอยู่พักหนึ่งแล้วนะไม่ใช่เพิ่งแรง
ต้องดูว่าวิโรได้เข้าถึงตัวหลังหรือเปล่าครับตอนเนี้ย
ด้วยก็อย่างที่เห็นครับ คือคิมรู้ damage ฝั่งข้ามดีนะคือคิมเซก็ต้องรีบ flick ออกเลยไม่งั้นเดี๋ยวเขาตายนะครับถ้าตายเสร็จนี่มีปัญหาแน่นอนนะครับ
ตรงนั้นพอจ่าย damage โซนให้ได้แล้วก็วันซันเคก็เนี่ยถ้าได้ toss รัวๆมันก็โอเคนะการจ่าย damage แต่แอดตรงนี้ไม่มี
เฮ้ย
flicker แล้วนะ
เอาแล้วเสียช็อก
แล้วต้องโดดออกเลยครับตรงนี้
แล้วเสียช็อกไปแล้วไง
แล้วพอเห็นว่าโดดออก
นะจะบังคับไฟไหมหรือยังไง มากี้ดาบแดงมาครับเป็น
อุ้ยบกหลามโต้
อาจารย์เอ๋เข้ามาโดดกลางวงล้อม
โอ้โห
หวานเสียมากๆแต่เอาตัวเพราะว่าเสียก่อเกิดแล้วไถเกิดขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานโดดออกมาก่อนเต่าเอ็กเอาชีวิตรอดมาได้
โอ้โห โอ้โหแล้วดูวิโร่
มอนพีไถเกิดออกมาเหมือน
ดูดาบจริงอ๋อ
เรียก
วัวแตกก็
มาโอเคติดกลางวงล้อมนั้นไม่ไหวจริงๆคุกเข่าคุกเข่าแต่ว่าเพื่อนชุบอย่างไวโอ้โหเพื่อนไว
โอ้มันแรง
ทำไมเข้าไปอย่างนั้นล่ะพ่อไม่สปีดก่อนละ
มันฆ่าตายมันลุกขึ้นมาอีกทีมันมีเกาะเกิดครับโอ้โหแล้วเขาจะขึ้นไปปิดบ้านครับกับวีโร่ win rate 100%
โอ้มาแล้ว
main วีโร่
โอ้โหบอกเลย
โอ้โห
ขออนุญาตปรบมือ
ว่า
main วีโร่
เอ้ยแล้วยังไงนั่นนอนนั้นบอกไม่
ฆ่าก่อนด้วยจิตใจเจ้าชักอำมหิต
อย่ามายุ่งไฟยังจบเกมก็ไม่จบ
เลือดเย็น
อย่ามายุ่งกับฉันเฮ้ยมัน
ไม่
จิตใจอำมหิตเหลือเกิน
ขอพี่นันก่อน พี่นันก่อนเลย ไอเด็กนี่ ขอพี่นันก่อน
ครับผม3-1ครับเป็นทางฝั่งเบอร์ทางเอาชนะ
อะไรวะน้า
ก็ต้องอยู่ลำบากนะโจ๊กเกอร์มันสบาย
ก็
นะครับในเรื่อง
สำหรับวันนี้นะครับ
ง่ายๆว่า
ก็ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม วิด
เจอโจ๊กฮายาเตะมัน
ถามจริงมันแพ้ได้ด้วยเหรอนะคอมนี้
ไม่ใช่ของนาย
ไม่
ลงไม่สุดโอ้โหเมื่อกี้ลงจะสุดอยู่แล้วนะ
บอก
ของใครโจ๊กแหละ
ภาพ
ที่
ไม่รับออกเสียงไม่นับ
ไปครับ
ไม่ไหว
โจ๊กเกอร์ครับของหวานครับผมในเกมนี้ยิงฟรีสปอร์ตจัดๆเลยนะครับ
ให้วิทย์อีกก็ไม่ไหวอะดิ โอเคครับทุกคนก็
นี่ครับแล้วก็
จบไปแล้วนะครับกับการ Live Watch Party ในวันนี้นะครับผมก็อย่าลืมเจอกันได้นะครับเจอกับพวกผมเบคอนได้วันที่1วันที่2นะครับ
แมตช์
ไปเจอกันได้ที่บูธเบคอนนะครับผม
มันมีที่ไม่ท้ายสุด
ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กด sub นะฝากกด sub ให้ด้วยนะครับผม
เป็นแบบต้อง
ไปแล้วเจอกัน
GD เท่ากันแต้ม
<laughs>